คุณผู้ชมครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่กำลังอยู่ในความสนใจของประชาชนด้วยเช่นกันนะครับก็คือการชี้แจงรายละเอียดนะครับของ ดิจิทัล วอลเล็ต นะครับซึ่งก็มีการแถลงไปวันนี้นะครับโดยนายกรัฐมนตรีเองวันนี้ไม่ได้เข้าร่วมประชุมนะครับแต่ว่ามีตัวแทนนะครับเป็นรัฐมนตรีสามรัฐมนตรีจากกระทรวงการคลังนั้นมาชี้แจงด้วยตนเองนะครับโดยยืนยันว่าคนไทยกว่า ห้าสิบ ล้านคนมีสิทธิ์ในการลงทะเบียนครั้งนี้นะครับโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนอย่างเป็นทางการเริ่มต้นเนี่ยวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับผ่านแอปของทางรัฐทางเดียวเท่านั้นนะครับจะไม่มีการส่งลิงก์หรือว่าข้อความไปหาคุณผู้ชมอย่างเด็ดขาดไม่มีการโทรชักชวนใดๆทั้งสิ้นด้วยครับ นายพิชัยชุนหวชิระนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับได้ย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของโครงการเติมเงินสู่ระบบเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับโดยระบุถึงความจำเป็นที่ต้องทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเนื่องจากในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาครับเศรษฐกิจนั้นตกต่ำรายได้ของประชาชนนั้นต่ำกว่ารายจ่ายหนี้ครัวเรือนสูงขณะที่ผู้ประกอบการนะครับส่งออกก็ตกต่ำการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มีรายได้สูงขึ้นและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับชาวโลกจำเป็นต้องไปที่ไปแก้ปัญหาที่เชิงโครงสร้างนะครับซึ่งต้องใช้เวลาช่วงที่แก้อยู่ประชาชนเสาหลักของประเทศกำลังแย่จึงต้องทำงานคู่ขนานกันไปนั่นเองครับ ขณะที่เหตุผลว่าทำไมต้องเป็นดิจิทัลวอลเล็ตนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอธิบายว่าเพราะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจวางฐานรากระบบเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับบรรเทาภาระค่าครองชีพยืนยันว่าระบบดังกล่าวโปร่งใสตรวจสอบได้และจะเกิดพายุหมุนกับประชาชนร้านค้าขนาดเล็กใหญ่ครอบคลุม แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ ด้านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังระบุถึงกลุ่มเป้าหมายโครงการทั้งหมด ห้าสิบจุดเจ็ด ล้านคนนะครับคาดการณ์ว่าจะมีคนมาลงทะเบียนทั้งสิ้น สี่สิบห้า ล้านคนใช้งบรวม สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับจากงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับการบริหารการคลังและการบริหารจัดการงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การบริหารการคลังและการบริหารจัดการงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ ขณะที่คุณสมบัตินะครับผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียน ต้องมีชื่อและที่อยู่ตามทะเบียนบ้านครับสัญชาติไทยมีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ณวันที่ปิดลงทะเบียนมีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ไม่มีเงินฝากธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินธนาคารเฉพาะกิจรวมกันเกิน ห้าแสน บาทไม่เป็นผู้ต้องโทษในเรือนจำไม่ถูกเรียกเงินคืนจากมาตรการรัฐไม่ฝ่าฝืนมาตรการอื่นของรัฐ โดยกำหนดการลงทะเบียนสำหรับกลุ่มหลักที่มีสมาร์ทโฟนนะครับระหว่างวันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สิบห้า กันยายนนี้โดยดำเนินการผ่านแอปของทางรัฐส่วนประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับสามารถไปลงทะเบียนวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ขณะที่ร้านค้านะครับกำหนดลงทะเบียน หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปรายละเอียดนั้นจะนำเสนออีกครั้งนะครับแต่คาดว่าจะมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นนะครับสองล้านร้านค้าด้วยกันและจะเปิดให้มีการใช้จ่ายได้ภายในไตรมาส สี่ ปีนี้โดยเป็นการใช้จ่ายแบบ face to face ระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กนะครับร้านค้าสะดวกซื้อขนาดเล็กไม่รวมค้าปลีกค้าส่งรายใหญ่ระดับท้องถิ่นต้องซื้อสินค้าในอำเภอเดียวกันตามทะเบียนบ้านส่วนร้านค้ากับร้านค้านะครับสามารถซื้อขายกันได้โดยไม่ต้องเห็นหน้าอยู่ต่างพื้นที่ครับ ส่วนประเภทของสินค้านะครับสามารถซื้อได้ทุกประเภทยกเว้นสลากแอลกอฮอล์กัญชาใบกระท่อมบัตรกำนัลเงินสดอัญมณีเพชรพลอยเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือสื่อสารนะครับ ด้านเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังเองก็ย้ำนะครับถึงช่องทางการลงทะเบียนว่าลงทะเบียนผ่านแอปของทางรัฐเท่านั้นไม่มีการส่งลิงก์หรือข้อความโทรชักชวน ไปยังประชาชนแต่อย่างใดนะครับโดยยืนยันตัวตนนั้นผ่านแอปของทางรัฐเท่านั้นหลังลงทะเบียนนั้นจะแจ้งผลให้ทราบหลังวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเป็นต้นไปนะครับถ้าถูกปฏิเสธสิทธิ์ระบบจะชี้แจงพร้อมข้อเสนอแนะในการอุทธรณ์สิทธิ์สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ หนึ่ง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  call center ของทางรัฐนะครับหรือกระเป๋าเงินดิจิทัลรัฐบาลของไทยนั่นเองครับ